โอเคสำหรับใครที่อยากจะ ลง add-on เนี่ย แต่มันเป็นไฟล์ที่ไม่ได้ส่งไปยังตัวเกมโดยตรง เราให้มาแตกไฟล์ใส่เอาเองเนี่ย ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนลง อย่างแรกเนี่ย ให้โหลดแอปที่มีชื่อว่า ZArchiver เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ว่าเป็นแอปยังไง แล้วก็พอเข้ามาเนี่ย ก็ให้ศึกษาเล็กน้อยว่าใช้ยังไง แต่มันก็จะมาหน้านี้เลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ให้ไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็หลังจากที่มีไฟล์ของตัว add-on นั้นแล้ว ในส่วนของผมเนี่ย จะ มาใส่ไว้ในนี้ก่อนเพื่อความแบบว่าดูง่าย หลังจาก มีตัว add-on นี้แล้วเนี่ย ก็ให้ กดหนึ่งที แล้วก็ กดไปที่ extract here แล้วตอนนี้เนี่ย ก็จะได้มา 2 ไฟล์ ซึ่งอันนี้เนี่ย ก็จะเป็น behavior กับ resource ก็ ถ้าเกิดอันไหนเนี่ย มันซ้ำกันก็ชื่อซ้ำกันก็ไม่ได้นะ เพราะงั้นก็ต้องเปลี่ยนอะ แต่นี้เนี่ยมันซ้ำเยอะไป เพราะงั้นก็ขอเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้วกัน มันซ้ำบ่อยเกิน อ่ะ 3แป๊บนึงขอแก้ชื่อแป๊บ เพราะว่าดูมาแล้วมันซ้ำ อ่ะ หลังจากได้เสร็จแบบนี้แล้วเนี่ย ก็ให้ทำการย้ายไฟล์ แต่ของผมจะ copy ไฟล์ไปใส่เลย แล้วก็เข้ามาที่ Android เข้ามาที่ Data แล้วก็เลื่อนหาไฟล์Minecraft กดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอถึงส่วนตรงนี้เนี่ย ถอยกลับไปหนึ่งที ของผมเนี่ยขอถอยกลับไปก่อนเพื่อวางไฟล์ เดี๋ยวมันไปปนกับในนั้นแล้วงง รอสักแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้ได้มาแล้ว ก็ ให้เอา behavior pack เนี่ย ตัด แล้วก็ไปใส่ใน behavior pack ธรรมดา โอเค ทีนี้ก็ได้หนึ่งแล้ว ต่อไป resource pack ก็ตัด แล้วก็เอาไปใส่ ในนี้ แล้วมาดูกัน เน่ อันนี้เนี่ยก็คืออันเมื่อกี้ที่เพิ่งลงไปเลย ก็ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ก็มีแค่นี้แหละ ไปละ